มาครับโยธินเตรียมเล่นน้ำครับ ก็ระหว่าง รอนายเฟิร์มครับก็ถ่ายคลิปไป นี่ครับรถจอดไว้ข้างหน้าครับเป็นทางเดินขึ้นมาครับ เดินขึ้นมาครับตามทางครับ จะไปดูน้ำตกกันว่าอยู่ตรงไหน เราก็ยังไม่เคยมาครับ
หิวมาก
หิวมากก็เรื่องของมึงครับ
อ้าว
ไปครับไปครับนำทางครับดูครับดูทาง ครับไปครับ ไปเร็วปึ๊บปึ๊บวิ่งวิ่งอ่า เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อย ในบุ้งครับในบุ้งครับ เดินทางครับ วิ่งครับ เราไปดูกันน้ำตกอะไร โอ้พี่แกว่าถึงแล้วโว้ยครับ
ตัวเหี้ยไม่รู้ไหลเนี่ย เนื้ออยู่ในน้ำอ่ะ พ่อไงสัตว์
ครับ
บ็อกเซอร์กูปูดว่ะ
ไหน
ปุดก้น
เล่นบ็อกเซอร์ถูก ครับพี่แกจะเล่นแล้วครับ
เบ้เบ้เบ้ เบ้พอหูเบ้ ทำแล้ว
เน่เน่มาดูเน่มาดูเน่มาดูเน่
อะไรครับ
นี่นี่ครับนี่ครับ
โอ้น้ำเซลมากครับ
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
ใสสัตว์อ่ะ
ใสสัตว์แล้วพี่วงบอก
ไม่ไม่ไหวละ
ไปแล้วพี่โยไปฝั่งนู้นแล้วครับ
ไปยังไงวะ
โดดไปสิครับ
ตัวไปหัวแตกทำไมอ่ะ
โยโดดเลยโดดเลย
อย่า ไม่อย่า
ไปครับพี่แก๊ป
ตัวนี้
อย่าโดด
เพื่อนหามาดูแล้วตอนนี้
โดดโดดโดด
อย่าโดด
เดี๋ยวหาไปโดดด้วย
ห้ามโดดโดดอย่าตายนะ
พี่แก๊ปพี่แก๊ป นายโยธินนะ <laughs> พี่เตยเดินไปแล้วพี่เตยครับ ไปหมดแล้วครับเหลือเราคนเดียวครับ เดี๋ยวผมขอตัวดูก่อนนะครับ
เดี๋ยวก็ไม่บอก
อ๋อดูสารรูปแต่ละคนครับโอ้โห
โอ้
เปียกหมดครับสนุกไหมครับวันนี้เป็นไงครับทริป
โห
สนุกค่ะ
ทริปวันนี้เป็นไงครับทริปวันนี้
ต้องร้องว้าวต้องร้อง
สนุกค่ะ
สนุกไหมครับคุณโยธินครับสนุกไหมครับ
ว้าว เฮ้ย
สนุกสะ
แม่งคุ้มชิบหายแม่งโดดเสียใจคนที่ไม่มาครับอดแล้วงานนี้คุณพลาด
มันคุ้ม คุณพลาดใช่ไหมครับคุณเต้ยครับ
ครับคุณพลาดครับ
อ่าคุณพลาดครับไม่เป็นไรครับทริปหน้ายังมีครับ
ทริปหน้าทริปหน้าหรือว่าอาทิตย์หน้าเราจะไปขุนกรเนี่ยนะครับถ้าจำไม่ผิด
คลิปหน้านี่มาเลยครับไอแดก เหนื่อยมาก เออคุณคุณก้อนคุณก้อน
ครับ
ใครเป็นคนจ่ายรับทริปนี้
เกินไปป่ะ
ไปหา
พ่อมึงอะครับ
เออหาพ่อมึงดูสิ <laughs> นี่ครับไอคนนี้ครับไอคนนี้ไอคนนี้เป็นคน
อ๋อ
นะแนะนำครับ
วันตี้ไข่แม่คุณก้อนลงโอ
เออเอ้
ย
อไม่มีใครคุยกับมันเลย
มีสักคนเล ย
หมาสักตัวก็ไม่อยากไปกับมัน
พี่เฟิร์มมาไหนครับ โอ้โหเท้าไปเปียกไอ้สัตว์เลย
เมื่อวานบอกว่าจะไม่มาครับ วันนี้มารอวันแรกคนแรกเลยครับแต่เช้าเลย
<laughs> ตั้งแต่เช้าครับคนนี้ โอเคครับ โอเคครับ
กูยืมตังค์สี่สิบหรอ
เวลาเราเหนื่อยเราต้องทำไงครับ
เดินทาง
กินไวตามิลครับเนี่ย
โอเคครับ
อ่า
แลคตาซอยไม่ไวตามิลพูดผิด
แดกคนเดียวครับอ่า
เอ อไม่แบ่งเพื่อนครับ อดแดก
โอเค เราจะเดินทางกลับครับ เตรียมแต่ง
ไปครับ
กลับดีครับ
ตัว แปลรถในบุ้งครับ
เฮ้ยกุญแจรถกูอยู่ไหน
ขายน้ำมันเครื่องอยู่ครับ บับเฟิร์มเอา
เพิ่มแจรถเขา
เอากุญแจรถมาเฟิร์ม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฟิร์มทำอะไรกันนะทำอะไรกันซุบซิบอะไร
เฮ้ยแจรถกูอะ
น่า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 ซุบซิบอะไร
อะไรนะ
เบ้แจรถไหนล่ะ แจรถกูอะ
อยู่นี่ ของอยู่ชั่วคราวเป็นเงาครับเป็น
อย่างนั้นแน่ปอ
ก็ เดี๋ยวเราต้องไปดูครับเดี๋ยวเราต้องไปดูครับ
ครับ
โอเคครับ
น้ำกันนะเหรอ
พี่พี่เฟิร์มเอาเกือกผมครับพี่เฟิร์มครับเกือกครับเกือก
ก่อนจบครับก่อนจบคลิปสังคังแดกทุกคนนะครับวันนี้
ซี
ไม่
<laughs>
มาครับ
มีผ้ามาเปลี่ยนสักคนครับ
เปียกทุกคนเปียกทุกคน
เออ
ซีมาช่วยคุณได้นะครับเตือนคนในคลิปนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยว
ไปหาไปส่งไหน
เอารถในบุ้งครับโอเคโอ้นี่คือทางเข้านะครับ ทางเข้าของน้ำตกนะครับอันนี้เรากำลังเดินออกมาครับ เป็นทางครับเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาได้แต่ใช้
ดูดูดูทางครับดูทาง
วิชาขั้นสูงครับ
ดูทางครับดูทาง
ครับโอเคครับดูทางครับ โอ้
ทางเหี้ยมากครับ
ทางครับ <laughs> พี่บุ้งเครียดแล้ว
ไฟแช็กก็หายครับอย่างไรมากครับ
ไปเช็คหายไหนครับพี่บุ้งครับ
อ๋อฝ่าแถวนี้แดกไปครับ
แล้วแล้วแล้วคุณสูบบุหรี่สูบไงครับ
เอาหินลำธารนั่งแตะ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 
โอ้
ชั่วโมงสองชั่วโมงครับกว่าจะได้ดูด
โอ้ยอยากมากนะครับจนต้องใช้หินเลยนะครับ
เอาเดินมาเหรอครับ
ครับ
อ๋อครับผม
โอ้ร้อนมากครับ
รถมันมากครับ
เมื่อกี้บินมาครับ
โอ้
ดูสภาพครับดูสภาพ
ไปรอเดินทางกลับดูสภาพรถครับ
เสียง
ไม่ดูไม่ได้เลยครับดูไม่ได้
เสียงจะไม่มีแล้วครับโอ้โหเหนื่อยมากเลยวันนี้
ดูไม่ได้เลยครับดูสภาพรถครับ
ไม่เหนื่อยอะไรครับปานกลาง
ดูทางเข้ามาครับ
ดูเส้นทางเส้นทางครับเส้นทาง
เส้นทางนะครับ มีรอยมอเตอร์ไซค์เข้ามา
เฮ้ยตอนเขาปีกเหรอ ขาร้องอ่ะ
ตอนกลับนี่ไม่ต้องพูดครับ เดินกลับครับเอารถไปบนนี้แหละครับ แดดก็ร้อนมากครับตอนนี้เมื่อกี้ยังฝนตกเจ็ดมือมือคึมคึมปล่อยมาหน่อยเดี๋ยวนี้ฝนหยุดแล้วครับ
เฮียชอบดูด เบ๊เบ๊คุณจะรถมาคำเบ๊ เบ๊คุณจะรถกินมาคำเบ๊
ตอนนี้เราก็
เปียกกับปะ
รอนายเฟิร์มนายฟ้าแล้วก็หญิงเล่มลูกเพื่อนของนายฟ้านะครับ หญิงฟ้าครับโอเคครับ ทางก็ที่เท่าที่เห็นเนี่ยครับก็ลำบากพอดูครับ แต่ทางมันก็โหดร้ายกว่าที่พี่แล้วที่พี่แล้วที่ไปน้ำตกห้วยแก้วยังถือว่ายังโอเคใช่ไหมครับพี่บุ้งครับทางไหนโหดกว่ากันครับ
ครั้งนี้ครับสุดๆแล้วครับ
อ่าสอบถามเนี่ยครับทริปนี้นะครับ คุณว่าคุณคุ้มไหมครับ
คุ้มครับมาฟรีครับแดกฟรีครับครับแล้วก็กลับฟรีครับ
โอเคครับคุ้ม แล้วแล้วแล้วทางเข้าน้ำตกกับไปเล่นน้ำตกมันคุ้มไหมครับ
คุ้มครับมันครับ
มันครับโอเคครับพี่
สุดยอด
โอ้ยเชื่อยิงน้ำมันถังเดียวมาได้ถึงขนาดนี้
เต้ยไปครับ โอ้ครับคุ้มครับทริปนี้คุ้มครับ
ครับยอมรับคุ้มครับ
มาพี่โยคุ้มครับทริปนี้
โอ้โหคุ้มจนสภาพรถไม่มีเลยครับผมโอ้โห
โอ้โหดูรถรถพี่โยครับโอ้โห
อย่าไปเชื่อมันแม่งโดดเรียนมาเฮีย
เอาว่าใครวะสัส
โอเคครับโอเคครับเดี๋ยวจะไปเอารถพี่บุ้งนะครับแล้วก็จะเดินทางกลับเชียงรายนะครับโอเคครับเจอกันที่รถพี่บุ้งครับไปที่อู่รถพี่บุ้ง ตอนนี้ครับเราเดินทางมาเอารถของนายบุ้งนะครับ มาเอารถของ นายบุ้งครับไปถ่ายน้ำมันเครื่องมาครับ มาเอารถของนายบุ้งครับเนี่ยบอกนี่ครับ นี่ครับมาเอานะครับเดี๋ยวว่าจะเดินทางไปกินข้าวนะครับ พร้อมหน้าพร้อมตา จะเดินทางไปกินข้าวนะครับเอารถของนายบุ้ง ครับเจอกันที่ร้านอาหารนะครับตอนนี้ก็นั่งกินข้าวอยู่ครับบุ้งกินแล้วครับบุ้ง
กินข้าวราด
อ๋อน่ากินมากครับ
ช่วงน่ากินไม่รอกันเลย
พี่เฟิร์มกินอะไรครับ
อ๋อกำลังจะกินหมูบุ้งครับ
อ๋อ
หมูบุ้งครับกินแล้วพี่โยสั่งอะไรครับพี่โย
ข้าวผัดหมูครับ
พี่เตยสั่งอะไรครับ
กะเพราครับกะเพรากะเพราหมู
อ๋อครับพี่ครับ
อืม
ครับโอเคครับ ตอนนี้เรา
โอ้ยสัตว์
เราสิ้นสุดทริปในวันนี้นะครับตอนขณะนี้เวลา
ไอสัตว์มึงหมูอ่ะ เอาชิ้นเล็กก็ได้อะ
สามโมงสิบห้านาทีนะครับ
ผิดแล้วผิดแล้ว
มัวแต่พูดครับไม่ต้องแดกครับ
เฮ้ยเฮียคันข้าว
เฮ้ยสามโมงสิบห้าเหรอ
โอเคครับเราวิ่งมาทั้งหมดแปดสิบกิโลครับประมาณแปดสิบกิโลครับโอเคครับ
วันนี้เราไปไกลกว่าเมื่อวานนะครับเอ้ยเมื่ออาทิตย์ที่แล้วโอ้ไกลมาก
ทริป ครับทริปหน้าเราเจอกันใหม่นะครับโอเคครับใครไม่ได้ไปทริปนี้อย่าเสียใจนะครับทริปหน้า
เจอที่ ร่องขุ่น
คลิปหน้าบอกยาย
มีครับโอเคครับ
ทริปหน้ายังมีครับ
ด้วยครับ บอกพ่อบอกแม่นะครับ เฮ้ยเว้นติเตอเว้นติเตอ
แต่อาทิตย์หน้าเราคงจะไม่ไปกันเราคงจะไป
โอเคครับ พบกันทริปหน้าครับสวัสดีครับ
อาทิตย์ของอาทิตย์หนึ่ง
เฮ้ยคลิปหน้าพักครับคลิปหน้าพักรถพังครับ
หนักเลยคลิป
โอเคครับไม่ใช่ครับ
หมกรถพัง
ทริปหน้าครับไม่ใช่อาทิตย์หน้าครับทริปหน้าครับ
อ๋อ โอเคครับ ทอทอรออีก
โอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายดิ
เฮ้ยบาย
บายไอ้โบ้งบ๊ายบายดิ เออ